สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวัสดีตอนเช้าจ้ะ อันทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ อ้าย อากาศค่ะมื้อนี้ อากาศมันเป็นซิเหรอ อากาศตอนนี้ สาม องศาเซลเซียส สาม องศา แต่ว่าเป็นอากาศดีค่ะ มีแดด แดดออก แดดก็ ก็นั่นน่ะเริ่มออกแล้วค่ะนี่ เป็นอากาศเย็นเด้อจ้ะ แต่ว่าอันบ่มีลม ลมมันเป็นอากาศนิ่งๆ มันก็เลยอันทำให้ว่าบ่หนาวเกินไป เป็นอากาศสดชื่นค่ะ บ่มีลม บ่มีอันฝน มีแดดออกมื้อนี้ ถ้ามีแดดออกก็เป็นอากาศดี แต่ว่าถ้าเสืออันอยู่ข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเด้อเด้อค่ะ คันซั้นเป็นปอดบวมเด้ <laughs> มาค่ะ อันนี้ก็คลิปของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ อากาศดีเอื้อยก็พามาอันนี่บ่ค่ะ คลิปประจำบ้าน คลิปประจำเรือนเนาะค่ะเนาะ พามาอันนั่งจิบกาแฟอยู่นำสวนหลังเรือนกับบรรยากาศ สาม องศาเซลเซียสจ้า มาม่วนๆค่ะ เบิ่งท่ารินกาแฟซะก่อนเบิ่ง เบิ่งฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำ โอ้ย หอมขนาดค่ะ ความสุขประจำวันเนาะจ้ะเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนชอบอันกินหรือว่าดื่มกาแฟว่าหั่นเถาะปะ อุ๊ย หอมค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภาอันฮูบกาแฟเนาะจ้ะเนาะ อันดอกไม้นี่ก็ได้การเด้อค่ะ ปักก็บ่ให้มันหูหนาวเนาะค่ะเนาะ ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ ได้ความอันเพิ่มความสดใสให้ตัวเองเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะอากาศมันเย็นๆ แล้วก็ได้อัน คือทำให้หูอุ่นนั่นค่ะเนาะ อะ มัวแต่เว้าเด้อค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภามาหูบกาแฟอันกับมื้ออากาศ สาม องศาเซลเซียสอยู่ข้างนอกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ สดชื่น มาบัดนี้ก็ค่อยๆจิบไปเนาะจ้ะเนาะ แดดก็ยังบ่ได้พ้นอันกอไม้ใหญ่นำหลังเรือนเอื้อยซ้ำค่ะ เพื่อพันน่ะขึ้นมาตรงนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นตอนเช้าอยู่ก็บ่ติดอกค่ะ ก็ต้องค่อยๆไปเนาะจ้ะเนาะ กอไม้เหลืองๆนี่ก็ยังบ่ได้ออกเลยค่ะนำเรือนเอื้อยยังเต็มอยู่ แต่เอื้อยก็บ่ได้ไปสั่นเพิ่นดอกค่ะ เอื้อยสิปล่อยให้เพิ่นอัน ไปตามธรรมชาติของอันการร่วงหล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ช่วยได้หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าอันถ้าบ่สั่นก็ตอน อาทิตย์ก่อนเอื้อยปะ พาไปสั่นเนาะค่ะเนาะ พาไปสั่นเพิ่นก็ลงหลายเด้อค่ะ ร่วงลงหลายอยู่ แต่ว่าความอันติดกับกิ่งเนาะค่ะ ความอันแข็งแรง ความเหนียวแน่นของเพิ่นยังเยอะอยู่ค่ะ อย่าไปนึกว่าเบอร์ไม้เหลืองๆแล้วน่ะไปอันลงง่ายๆนี่ก็บ่เด้อค่ะ ที่เอื้อยสังเกตเบิ่งนี่ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ถึงสิเหลืองสิร่วงก็เป็นธรรมชาติ ก็งามไปอีกแบบจ้ะเอื้อยก็นะ อันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นคลิปกินกาแฟกับบรรยากาศเย็นๆซะแต่ว่าสดชื่นอันนี้ก็แบบสไตล์ของเอื้อยตุ๊กตาเด้อจ้ะเด้ออันพาอันกินกาแฟอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะพาอันคุยเรื่องจิปาถะว่าหั่นเถาะปะแล้วก็บ่ต้องถือเด้อค่ะถ้าไปถือแล้วมันหนักอย่าไปถือง่ายๆเบิ่งผ่านสบายๆเด้อก็นั่งเบิ่งอันธรรมชาตินกฮ้องแดดออกเนาะค่ะเนาะเล่าให้ฟังอากาศเย็นจ้ะอากาศเย็นเห็นแฟนเอ้ยว่ามื้อนี้ตอนกลางคืนมันสิติดติดฮอดลบค่ะติดอันศูนย์องศาบ่ให้ปะบ่ติดลบก็ศูนย์องศาเพราะกรมอุตุเพิ่นบอกอยู่ค่ะก็มันสิเป็นอากาศที่ว่าสดชื่นอีกแบบเด้อค่ะถ้าตื่นขึ้นมาถ้าว่าฝนบ่ตกหรือว่าบ่มีอากาศชื้นก็เป็นอากาศชื้นอยู่แต่ว่าถ้ามันบ่เปียกบ่แฉะเนาะค่ะเนาะถ้าฝนบ่ตกบ่ลงแล้วก็ถ้าพี่แดดออกตอนเช้าๆมันก็เป็นอากาศที่ว่าใสๆนะคะก็สดชื่นดีกับบรรยากาศก็นกฮ้องเนาะค่ะเนาะตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกฮ้องก็เพื่อความสุขอีกแบบค่ะแล้วเอื้อยก็พามานั่งอันกินกาแฟเสื้อๆหนาๆแล้วก็คุยกันนำเนาะค่ะเนาะคุยกันเว้าปันกันฟังแม่นบ่เข้าใจแด่บ่เข้าใจแด่ลางคนมันก็ว่าอุ๊จักลาวเว้าตะเหลอสินะเอื้อยก็พันลางเทื่อก็พันเว้าไหวค่ะลิ้นรัวกันก็มีตัวผู้เจ้าฟังก็ยังบ่รู้เรื่องก็มีค่ะ <laughs> อันนี้เว้าให้ฟังม่วนๆตัวผู้เจ้าลางเทื่อไปเปิดฟังอันน่ะลบทิ่มก็อ้อบ่ลบดอกเอาแบบนี้ล่ะค่ะเอาแบบสไตล์เรานี่ค่ะเพราะว่าเราธรรมชาติเนาะค่ะเนาะคลิปอันคลิปแบบเฮ็ดแบบแม่บ้านสบายๆว่าหั้นเถาะไปเราบ่ได้ต้องว่าไปจัดฉากอันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่เนาะค่ะเนาะทำไม่ว่าตื่นเช้ามาอันนี้มันเป็นคลิปกินกาแฟเนาะจ้ะเนาะคลิปพากินกาแฟตอนเช้าค่ะลางเทื่อก็พาอันบ่ได้ออกมาซ้ำค่ำมื้อเหลืออากาศอันฝนลงหลายหลายก็เอื้อยก็บ่ได้ออกเพราะมันชื้นแฟนเอื้อยก็ออกไปทำงานอันเมื่อกี้เนี่ยค่ะบ่แม่นทำงานดอกไปซอยหมู่หมู่เพิ่นอันเฮ็ดบ้านใหม่เรือเอื้อยก็ยังบ่แล้วเด้อค่ะเรืออันการทำงานอยู่นำบนเรือก็ยังบ่ได้แล้วค่ะแต่ว่าหมู่เพิ่นขอความช่วยเหลือมาอันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หรือว่าสิบกว่ามื้อเนี่ยค่ะเพิ่นก็ลางานค่ะหมู่เพิ่นก็ได้ลางานมาสิบหรือสิบสองมื้อเพิ่นเลยขอความช่วยเหลือมาแต่เหิงแล้วค่ะหลายปีแล้วว่าน่ะเอ็ดว่าน่ะเอ็ดก็บ่ได้เอ็ดจักเทื่อซั้นนี่นะบัดนี้มันบัดเป็นช่วงการเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะการอันหาคนทำมันการอันซื้ออุปกรณ์ก็ต้องได้รอเนาะค่ะเพิ่นเลยสั่งอุปกรณ์มาแล้วค่ะเพิ่นก็คุยกับแฟนเอื้อยแล้วเพิ่นเลยขอความช่วยเหลือแฟนเอื้อยก็บอกว่าเออเราจั่งไปเอ็ดซอยเพิ่นว่าหั้นก็เริ่มมาได้จักมื้อแล้วค่ะอัน มื้อที่สามแล้วค่ะมื้อนี้ ไปซอยกันก็ต้องมีการอัน อันนั้นเนาะค่ะเนาะ อัน เพิ่นว่าสิเหลือซั้น อันหักออกแม่นบ่ อันทำให้มัน คือการเอาค้อนเอาเตอไปตีเนาะค่ะเนาะ นำอันพวกอันฝาผนกผนังที่เพิ่นบ่เอาแม่นบ่ ที่เพิ่นบ่อยากได้เพิ่นก็ ก็คือการเอ็ดใหม่ว่าซั่นเถาะไปค่ะ เพิ่นก็เลยไปมื้อที่สาม มื้อที่สามแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เห็นว่าน่ะไปอัน ม้างส้วมบ่ <laughs> ม้างส้วมเพิ่นก็สั่งอุปกรณ์มาหมดแล้วล่ะค่ะ สั่งอุปกรณ์มามันก็มีพวกกระเบื้องพวกเตอเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ม้างหมดอะค่ะ คือเพิ่นอยากได้อันใหม่ เพิ่นบ่อยากได้โถส้วมเก่า เพิ่นอยากเอาแบบห้อยบัดนี้เพิ่นว่าหั้น เพิ่นเอาแบบห้อยแล้วเพิ่นน่ะ อั่น เพิ่นเลยไปสั่งของบริษัทมา ทีแรกว่าน่ะมันท่าปีหน้าพู้นค่ะ เพราะว่ามันบ่มีอุปกรณ์ บัดนี้จักสิเหลือเลิศทางบริษัทเพิ่นเลยมีอีเมลมาหาเพิ่นแล้วบอกว่า อั่น อุปกรณ์มันมาแล้วเด้อเพิ่นว่าหั้น เฮ้อเฮามาส่งอะ เพิ่นเลยมาส่ง พอดีแฟนเอื้อยก็เลยมาหยุดชะงักการ อั่น ซ่อมแซมเรือเนาะค่ะเนาะ ที่เอื้อยเล่าให้ฟังที่เอื้อยไปทำงานกับแฟนเอื้อย เพิ่นก็บอกดอกค่ะว่า อั่น เราต้องหยุดซะก่อน ก็เอื้อยก็ไปเก็บแต่ละซอยพันค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปทำความสะอาดไปดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ อันเหลือที่ว่าบ่จำเป็นก็เอาถิ้มไปว่าหั้นดอกไป เพราะว่ามัน มันก็บ่ได้เยอะหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษเหล็กที่เพิ่นขัดเพิ่นเตอ เอื้อยก็ไปดูดออก เพราะว่าแฟนเอื้อยสิเพิ่นสิบ่ทำ เพิ่น เพิ่นทำงานแบบอันที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ อันนี้มันเป็นงานทำความสะอาดของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยก็เลยไปทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เก็บอย่างดี ก็มีแต่ว่าอันต้องไปเอาน้ำ น้ำเอื้อยซื้อไปหั้น เท่าเหลือค่ะ อันแพ็กหนึ่งมันมีอยู่หกขวดเนาะค่ะเนาะ หกขวด ขวดละลิตร สามแพ็คค่ะ เอื้อยซื้อไว้ถิ้มไว้ นึกว่าน่ะได้ใช้เยอะ เพิ่นบ่ได้ใช้ นึกว่าน่ะได้ต้มกาแฟ ต้มน้ำชานี่ค่ะ เวลาเราอั่นงานยุ่งๆแล้วเราบ่ได้ลงหรือออกจากเรือซี้ค่ะ พอดีหมู่เพิ่นอยู่นำ นำกันเพิ่นบ่ยอมค่ะ ถ้าต้มกาแฟแล้วต้มแล้วเพิ่นเอิ้นกันไปกินนำซี้น่ะค่ะ เอื้อยก็เลยบ่ได้ค่อยอั่นได้ต้มกาแฟได้อั่นต้มน้ำชาเตอเหลอ เพราะว่าอั่นส่วนมากหมู่เพิ่นถ้าต้มปั๊บเพิ่นก็เอิ้นมากินแล้วก็ได้คุยกันนำซี้ค่ะ ก็เลยบ่ได้ทำ แต่ว่าต้องไปเอาน้ำที่ว่าซื้อสามแพ็กนี้คืนมาเรือนค่ะ เพราะว่าเอาไปถิ้มไว้นำเรือบ่ได้ อั่น จักหน่อยอากาศลดลง ติดลมแล้วน้ำสิเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ แล้วมันสิแตก มันก็บ่สะดวกว่าหั้นมันสิชื้น เอื้อยก็ต้องไปเอา ทีแรกว่าน่ะเอามาเพิ่นลืมเด้อค่ะ พอดีอั่นไปคุยกันอย่างอื่นแล้วย่างออกมาแล้วพากันมาซะ อันนี้ก็ท่าแฟนเอื้อยก็ประมาณสักเอื้อยว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ไปเรือก็น่ะขนน้ำมาหมดแล้วค่ะ ถ้าบ่ขนมาบ่ได้พวกเครื่องดื่มพวกอันน้ำผลมอกละไม้เนาะค่ะ ที่เอาไปเสิร์ฟไว้ตู้ เพราะว่าตู้เย็นเราก็ถอดปลั๊กออกว่าหั้นเถาะไป เพราะว่ามันเย็น ก็ต้องเอาออกค่ะ เพราะถ้าบ่เอาออกก็มันสิอั่น มันสิเป็นน้ำแข็งแล้วมันสิทำให้ขวดแตก ก็เอื้อยก็คิดว่าอันก้นขวดน่ะแตกก็สงสัยได้เอามาดอกก็คืนว่าน่ะบ่ลงเร็วปะหั้นเอื้อยว่า อันนี้เอื้อยยังใช้ให้ฟังค่ะเพราะว่าบางของบางอย่างก็เก็บบ่ได้เด้อค่ะอยู่บนเรือถ้ามันเป็นอากาศอันเย็นติดลบหลายองศานี่ก็เป็นน้ำแข็งเลยนะคะลางเทื่อก็เข้าไปฮอดบ่ได้นะหม้องอันนั้นเพิ่นก็ปิดเด้อค่ะลางเทื่อมันย่างบ่ได้ซี้ค่ะแล้วช่วงตอนอันท่าเรือตอนอันช่วงหน้าหนาวนี่มันบ่ค่อยมีคนเนาะค่ะเนาะเว้นแต่คนที่เพิ่นน่ะไปทำงานไปซ่อมแซมเรือที่เพิ่นเอาขึ้นซี้นะคะแต่คนส่วนมากเพิ่นก็บ่เอ็ดดอกค่ะเพราะว่ามันหนาวมันเอาขึ้นได้ประมาณหกเดือนนี่เพิ่นก็ไปเอาอันช่วงเดือนพู้นค่ะช่วงเดือนหน้าหน้าเข้าหน้าร้อนอากาศดีก็เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เนาะค่ะคนเพิ่นสิไปทำงานหลายคนสิเพิ่นนั้นเพิ่นสิเอาวันหยุดนะคะคันผู้ใดทำงานก็ยังทำงานอยู่เพิ่นก็เอาวันหยุดช่วงนั้นแล้วเพิ่นก็ไปทำเรือก็ สามสี่ อาทิตย์ก็ลางคนก็แล้วลางคนก็บ่แล้วค่ะลางคนก็เอออันที่จำเป็นก็เอ็ดก่อนซี้ค่ะแต่ว่าของเอื้อยนี่เรือพี่นาดีนี่มันต้องทำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไปโดนไปล่องเรือกับแฟนที่ว่าแปดอาทิตย์ก่อนแล้วไปโดนอุบัติเหตุก็เป็นอันนี้ก็ต้องซ่อมเพิ่นค่ะอันนี้ที่จริงแล้วน่ะบ่ได้เพราะว่าตอนไปล่องหั้นเพิ่นสมบูรณ์หมดเนาะค่ะเนาะทุกอย่างมันคือทำแล้วหมดแล้วว่าหั้นต่อไปแต่ว่าถ้าบ่เจออุบัติเหตุก็บ่ได้เอาเพิ่นขึ้นอีกอันนี้เพิ่นมาโดนอุบัติเหตุอันไปสุยกับเรือสำราญใหญ่เนาะค่ะเนาะเรือเรือสำเภาใหญ่ที่เพิ่นขนสินค้าว่าหั้นเถาะปะก็เลยต้องเอาอันเพิ่นขึ้นมาเอ็ดใหม่เอ็ดใหม่ก็บ่ได้เอ็ดทุกอย่างดอกค่ะเพราะว่าอันที่ว่าอันจำเป็นทางบริษัทเพิ่นทำเนาะค่ะเนาะต้องให้ทางที่ว่าเพิ่นเป็นมืออาชีพทำนี่เราก็ต้องปล่อยเพิ่นแต่ว่าอย่างอื่นนี่ที่ว่าแฟนเอื้อยอยากทำเองนี่มันอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะค่ะเนาะความรู้สึกคือว่าเราอยากเอ็ดเองคือเราแต่งบ้านเนี่ยค่ะก็เลยพากันทำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ยากเอื้อยดอกค่ะเว้นแต่ว่าช่วงเหลือที่ว่าอันเพิ่นต้องการคนช่วยหยิบอุปกรณ์อันขึ้นเรือลงเรือเนาะค่ะเนาะขึ้นข้างบนลงข้างล่างแล้วมันเมื่อยแม่นบ่เพิ่นก็บอกเอื้อยให้ไปซอยอันนี้เอื้อยก็ไปค่ะก็หลายเทื่ออยู่แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ทำของเพิ่นเองไอ้ที่ว่าเพิ่นทำได้ค่ะไอ้ที่ว่าทางบริษัททำเพิ่นก็ปล่อยให้ทางบริษัททำอันนี้ก็ใช้ให้ฟังแบบม่วนๆเนาะค่ะอันพากินกาแฟอยู่นำอันสวนหลังเรือนกับบรรยากาศเย็นๆค่ะสามองศาเซลเซียสแต่ว่าเป็นอากาศดีเด้อจ้ะเด้อมืดๆแด่ก็บ่เป็นเตอค่ะเพราะว่าแดดเพิ่นยังบ่ได้พ้นจากอันกอไม้ใหญ่หลังเรือนเอยมันก็เลยเป็นอากาศมืดๆอันสลัวๆเด้อเอยว่าที่ว่าเอยเบิ่งตอนนี้ แต่ว่าถ้าออกจากอัน สีบ่ายๆสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าแดดพ้นแล้วพันพันบ่อน ลุกอันเหี้ยเข้าก้อนเมฆไปเอื้อยก็นำพามานั่งตากแดดเด้อค่ะ เอื้อยว่ามันสิ มีความสุขอยู่เอื้อยว่าหั้นใส่เสื้อหนาๆแล้วก็มานั่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าอันถ้าว่าแดดเพิ่นยังออกหมดมื้อเด้อจ้ะ มื้อมื้อเช้าเนยเอ็ดเตอเนาะมื้อเช้าก็เดี๋ยวนี้บ่ค่ะเนาะตอนนี้ สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้ว เอื้อยกดเข้าไปเบิ่งหมู่ค่ะไปเบิ่งหมู่อันเกี่ยวกับอัน เพิ่นเสนอแนะประวัติศาสตร์สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ สมัยการอัน สร้างสมัยทะทะทวารวดีบ่ ก็คักเดะค่ะเพิ่นก็เสนอดีดีเอื้อยก็เบิ่งอันจนจบค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีหลายตอนเนาะค่ะเนาะก็ไปเข้าไปเบิ่งก็โอ้ เพิ่นก็ทำคักค่ะการอัน เล่าเรื่องราวเนาะค่ะเนาะการเล่าเรื่องราวการอันย้อนยุคเนาะค่ะเนาะประวัติประวัติศาสตร์กึ่งกับอัน ความเชื่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็การสร้างสถาสถาปัตยกรรมแม่นบ่ด้วยหินศิลาแลงหรือว่าหินทรายเนาะค่ะเนาะกับหินทราย โอ้ยาวนานค่ะเป็นพันๆปีนี่ก็เบิ่งแล้วก็เพลินดีเอื้อยว่า คนเสนอก็ดีค่ะ พอดีเพิ่นมาเบิ่งเรื่องอันการทำอันประติมากรรมของของขอมเนาะค่ะเนาะ ขอมนี่เพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองเดะค่ะเจริญรุ่งเรืองเยอะเลย อันกิ จังหวัดที่เอื้อยอยู่นี่มันจังหวัดสกลนครนี่อันที่ว่ามันติดกับอันเอื้อยตุ๊กตานี่เป็นคนนครพนมนะจ้า แต่ว่าบ้านที่เอื้อยอยู่หั้นมันติดกับสกลนครกันก็มีปราสาทขอมเนี่ยค่ะปราสาทขอมก็ สมัยก่อนเอื้อยน่ะมานึกพอดีเพิ่นเลยมานำเสนอปราสาทขอมจังหวัดสกลนคร เอื้อยก็เลยกดเข้าไปเบิ่ง อัน มีความรู้ค่ะที่ว่าเพื่อเพิ่นน่ะมาถึงยุคเราเนาะค่ะเนาะ มันเป็นพันปีมาพันปีที่แล้วแม่นบ่คะ พันปีที่แล้วก็ยัง ความแข็งแกร่งของอัน ของหินทรายหินศิลาแลงนี่ก็ยังคงทนอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คนทำเสนอก็ดีค่ะ เบิ่งแล้วก็เพลิน เนื้อเรื่องก็เสนอดีเอื้อยว่าโอ้คักขนาดเลยค่ะถ้าว่าเบิ่งเพลินๆเนาะค่ะบางเทื่อก็ คือว่าคลิปของเอื้อยเนี่ยมันเป็นคลิปกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟก็พาคุยเนาะค่ะเนาะพาคุยพาอันนั้นอันนี้ พอดีเข้าไปอันกดเบิ่งพันแล้ว เป็นความรู้ที่ดีเนาะค่ะถ้าว่าถ้าว่าเราสนใจทางเรื่องประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะย้อนยุคไปสักพันปี หรือว่าพันห้าร้อย พัน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยหรือว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะมันก็มีอันการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อันการอันพบรักเนาะค่ะเนาะของอันกษัตริย์แม่นบ่ของอัน ของพระเจ้าอันที่ว่าเพิ่น ปกครองเมืองแม่นบ่ค่ะก็เบิ่งแล้วก็ เพลินดีค่ะเพลินดีเป็นอีกแบบหนึ่งก็ย้อนยุคไปอีกยุคหนึ่งก็ เอื้อยว่ามันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบเด้อค่ะถ้าไปเบิ่งก็ได้ ก็เลยมานั่งอัน ไซให้ฟังนี่บ่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้พันทุกอย่างมันเป็นอันสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเบิ่งปราสาทเมื่อก่อนเพิ่นว่าปราสาทหินแม่นบ่ ปราสาทหินนี่ก็มีหลายปราสาทเด้อค่ะ สมัยเมื่อหลายสิบปีเอื้อยไปปราสาทเอ่อ ปราสาท ปราสาทเขาพนมรุ้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปราสาทหินพิมายแม่นบ่เขาเอ่อปราสาทหิน พระวิหารค่ะเอื้อยไปสมัยนั้นที่พี่ว่าอัน ปราสาทหินเขาพระเขาพระวิหารนี่มันสิอยู่กึ่งอันไทยกับทางขึ้นอยู่ทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวปราสาทนั้นอยู่ทางเขมรแม่นบ่ก็เป็นเรื่องฮือฮากันช่วงหนึ่งค่ะเมื่อหลาย สิบกว่าปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะมีการอัน ขึ้นศาลเว้าศาลกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันทางขึ้นมันอยู่ทางประเทศเราว่าซั่นเถาะไป ตัวปราสาทที่ว่าอันอันนั้นพันตัวลูกเขาเพิ่นอยู่ทางอัน ประเทศเพิ่นว่าซั่นเถาะมันก็เลยความเชื่อก็พันเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกันเนาะค่ะเนาะมันหลายหลายศตวรรษมาซี้ ก็เลยมาเบิ่งบัดนี้มามาเบิ่งอีกยุคหนึ่งพันการแบ่งเส้นเขตแดนเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นใช้ให้ฟัง มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เดะค่ะถึงว่ามันน่ะย้อนยุคไปแต่ว่าประวัติศาสตร์เก่าๆเนาะค่ะเนาะที่ว่าเราทำให้เราได้เจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันแม่นบ่ค่ะมันก็มีจุดเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ เจริญรุ่งเรืองมาถึงสมัยยุค สองศูนย์สองหนึ่งแม่นบ่มันก็เยอะแล้วก็ ทุกอย่างมันก็ถ้าย้อนยุคไปก็สมัยนั้นคนเพิ่นก็เจริญขนาดอะค่ะ เจริญนี่คือว่าวิวัฒนธรรมการสร้างสร้างอันปราสาทเนาะค่ะสร้างอัน สร้างปราสาทสร้างเจดีย์สร้างตึกว่าซั่นดอกไปเนาะค่ะเนาะ หินนี่เอ๊ะสิเหลือเพิ่นจั่งอัน ตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ว่ามันแนบกันแล้วบ่มีทางอันช่องลมเข้าเลย เอื้อยก็งึดเด้อค่ะเอื้อยไปสมัยอันหลายสิบปีที่แล้วเอื้อยไปไปทั้งครอบครัวแล้วค่ะ ก็ ดีที่ได้ไปสมัยนั้นค่ะสมัยนี้มันก็เอื้อยก็บ่เคยไปอีกเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เว้าเรื่องย้อนยุค พอดีมาเบิ่งอัน เข้าไปเบิ่งทาง YouTube ที่เพิ่นนำเสนอแนะก็เลยนึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยนั้นค่ะ สมัยนั้นแม่เอื้อยก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ยังบ่เสียก็พากันไปทั้งครอบครัวค่ะ ไปปราสาทหินเขาพระวิหาร ขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ ขึ้นเขาก็ มันก็มีหมดล่ะค่ะเพราะว่ามันก็ tourist มันก็เยอะ ช่วงนั้นก็ถ้าว่าคนชอบเนาะค่ะเนาะพวกอันต่างชาติมันก็ชอบไปเบิ่งซี้ ไปเบิ่งนี่ก็ สำหรับเอยเนาะค่ะเนาะมันเป็นความภูมิใจอีกแบบหนึ่งที่ได้ไปเห็นค่ะ สถาปัตยกรรมรุ่นสมัยเมื่อหลาย หลายพันปีที่แล้วงึดค่ะเพราะว่า ตั้งแต่ทางขึ้นเนาะค่ะเนาะ ทั้งที่บ่ได้บ่ได้แต่งบ่ได้เสริมเนาะค่ะเนาะสระว่ายน้ำแม่นบ่ค่ะสระว่ายน้ำสระทำพิธีกรรมเนาะค่ะเนาะหอสมุดเนาะค่ะเนาะ บ้านอันปราสาทที่เพิ่นอัน ที่ผู้ปกครองเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะพระเจ้าอันที่ว่าเพิ่นปกครองอันอาณาจักรเพิ่นอยู่ ลูกหลานอันที่มีอยู่เนาะค่ะเป็นขั้นเป็นขั้นไปเพิ่นก็บอกดีเด้อค่ะ ก็ขึ้นไปแล้วก็ หน้าเหวเนาะค่ะเนาะที่ว่ามันเป็นความเชื่อว่าสร้างปราสาทเสร็จแล้วก็ คนที่สร้างก็สิบ่ได้ลงกะบ่ได้ลงมาซี้ค่ะเพิ่นสิถีบลงเหวเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นใช้ให้ฟังเด้อค่ะ ก็มาอ่านทางประวัติศาสตร์ก็เป็นเพิ่นก็เว้าอันนั้นมันก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะเนาะ ก็คือเหมือนคือกันว่าเราสร้างสร้างที่อยู่ให้อัน ผู้เบื้องสูงเนาะค่ะเนาะก็ถวายทั้งชีวิตว่าหั้นเถาะไปอันนี้เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังอันนี้มันเป็นตำราอันตำนานเพิ่นเล่าให้ฟังเด้อค่ะ แต่ว่าพอดีมาเอื้อยเอื้อยแล้วมาอัน เจอเพิ่นนั้นนำเสนอเนี่ยเอื้อยเลยเข้าไปอันเข้าไปเบิ่งค่ะก็เบิ่งจนจบก็ คลิปเพิ่นทำมันก็ยาวเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นการเสนอ สารคดีเนาะค่ะเนาะสารคดีการอัน ประวัติศาสตร์ว่าหั้นเถาะไปแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะลวดลายการทำเนาะค่ะเนาะการแกะสลักหินนี่เอื้อยว่าสุดยอดค่ะแม้สมัยนี้น่ะทำได้แต่ว่าก็ยังการใช้เครื่องเทคโนโลยีนี่ก็สมัยก่อนใช้มือเนาะค่ะเนาะทำด้วยมือ handmade แม่นบ่ค่ะทุกอย่าง แต่ว่าทำละเอียดที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็ความสามารถอัน อีกแบบหนึ่งของคนรุ่นก่อนเนาะค่ะเนาะของยุคก่อนความสามารถที่เพิ่นมีความเพียรพยายามเอื้อยว่าหั้นแล้วสมัยก่อนนี่การอัน พวกการตัดกันตัวนี้มันยังยังใช้มืออยู่เอื้อยว่าบ่ใช้มือก็ใช้พวกอัน แรงอันม้าเนาะค่ะแรงม้าแรงอัน สัตว์โคกระบือช่วยเอื้อยว่าหั้นนี่มันคือว่าการอัน การเลื่อยการเตอนี่ค่ะได้ได้แรงดึงเพราะว่าหินแต่ละก้อนหินศิลาแลงนี่มันแข็งแกร่งเด้อค่ะ ที่ตอนเอื้อยไปน่ะมันก้อนโอ๊ยมันก้อนมันใหญ่อีหลีเด้อค่ะก้อน คิดนึกว่าเพิ่นทำได้ซิเหรอแล้วก็การเอาขึ้นนำภูเขา สร้างปราสาทอัน เจ็ดปราสาทเนาะค่ะเนาะอยู่อันเขาพระวิหารนี่มันเป็นลูกเป็นลูกแล้วก็แล้วก็แต่ละ ทางเดินนี่เป็นปูหินนี่เพิ่นทำได้แบบเด้อเนาะค่ะเนาะ แล้วทุกอย่างนี่เนียบไปหมดแล้วค่ะ แม้กระทั่งหลายอันพันปีที่แล้วเรามาเบิ่งเพิ่นก็ยังเนียบอยู่ค่ะ บางบางที่ก็เป็นที่ว่าธรรมชาติมันผุกร่องหรือว่าคนเพิ่นก็ ลักขโมยไปก็มีเนาะค่ะเนาะไปอันเพื่อการดำรงชีวิตแต่หลังๆมามันก็อยู่นำอัน ของยูเนสโกเนาะค่ะเนาะอัน ของที่ว่าเพิ่น ของไอ้ของสำคัญของโลกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่มีผู้สามารถที่จะเอาออกมาได้ของบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ได้ดำรงไว้ซึ่งว่าอันได้ลูกได้หลานอันรุ่นรุ่นหลังได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะรุ่นเบิ่งว่าอันสมัยดึกดำบรรพ์นี่เพิ่นทำแบบเหลือเพิ่นได้ทำได้ เอยก็ว่าเพิ่นเก่งค่ะอันนี้ก็ได้อ้ายเบิ่งแม่ฝอยจนอัน อากินกาแฟก่อนเด้อจ้ะเด้อ กาแฟก็จนอันอยากเย็นแล้วเด้อค่ะเบิ่งเอื้อยพาฝอย เอื้อยพาฝอยนี่ก็ลางเทื่อก็ฝอยเยอะๆเด้อค่ะเอื้อยก็ได้ อันนี้ก็คือการได้ได้เบิ่งค่ะได้เบิ่งเอื้อยแล้วมานั่งคิดเบิ่งโอ้วิวัฒนาการแต่ละแต่ละศตวรรษนี่มัน สุดยอดค่ะแต่ละแต่ละที่กันน่ะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นไปทางอันบ่ได้อยู่ข้างล่างเนาะค่ะบ่ได้อยู่บนโลกเนาะค่ะเนาะ วิวัฒนาการใหม่ก็ขึ้นไปดวงดาวเนาะค่ะเนาะแต่ละดวงเพิ่นก็มีการค้นคว้ามีการอันทดสอบว่า มีมนุษย์อยู่บ่หรือว่าอัน ปลูกพืชตะเลอได้แด่มีตะเลอที่ว่าอันเอาออกมาใช้ได้เนาะค่ะเนาะถ้าเราสนใจเราก็เข้าไปเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน การอันคมนาคมอันทางอันสื่อสารนี่มันสะดวกเนาะค่ะเนาะ ถ้าสนเจออันเหนือก็เข้าไปอัน เข้าไปเบิ่งนี่มันก็เฮอความรู้เอ้ยว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องอันกินกาแฟวันนี้กับเอ้ย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะอากาศสามองศาเซลเซียสเว้าอีกแล้วค่ะมันเย็นเด้อค่ะที่เอ้ยเว้านี่ก็ได้ลางเทื่อก็ลิ้นพันกันก็มีแต่ว่ามันเป็นอากาศสดชื่นที่เอ้ยพามานั่งนี่ สดชื่นก็คือว่าได้ บรรยากาศ โอโซนดีดีค่ะอันมานั่งแล้วก็มีความสึกถึงหนาวก็บ่เป็นเตอค่ะได้กินกาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะได้คุยกันอันพ้อกันกับเพื่อนๆอันทุกบ้านทุกคนค่ะที่เข้ามาแวะเบิ่งเอยเด้อจ้ะเด้อ อะมื้อนี้ก็ฝอยเรื่องอันประวัติศาสตร์ย้อนยุคค่ะ ประวัติศาสตร์ย้อนยุคเข้าไปเบิ่งก็เลยอันเข้าไปอันทักหมู่ก็เลยไปเบิ่งพันพอดีมาเจอจังหวะที่ว่า เอื้อยเพิ่งเคยไปมา มันก็เลยมา อั่น ก็เลยเข้าไปเบิ่งพันจนหมดค่ะ จนจบหลายคลิปอยู่ เอื้อยว่า มื้อนี้เอื้อยก็ว่าน่ะเข้าไปเบิ่งหลายคลิปอยู่ ที่ว่าเอื้อย สถานที่ที่เอื้อยเคยไปสมัยประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะ เมื่อหลายสิบกว่าปีที่แล้วก็ ก็ดีคือกันค่ะ ก็ได้ อั่น เบิ่งก็แล้ว โอ้ ตรงนี้ไปถ่ายรูปมาไว้ซั้นนี่ค่ะ อันนี้แฮ่ง แฮ่ง แฮ่งเล่าให้ฟังแบบม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ อะ วันนี้ก็เสาร์ค่ะ เพราะว่ามันก็เย็นเด้อค่ะ อย่าว่าบ่เย็นเด้ ที่เอื้อยเว้าๆนี่ก็ดีนี่ มีพี่ดอกไม้มา อั่น เสียบหูแล้วก็เพื่อความอบอุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็คือสดชื่นนำว่างั้นเถาะไป เอื้อยก็ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ว่าเข้ามาทัก มาทักทายมาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ คุมื้อ บ่เบิ่งน้อยก็เบิ่งอันหลายเนาะค่ะเนาะ ถึงบ่เบิ่งก็กดผ่านก็ยังดี ได้แค่เห็นหน้ากันแม่นบ่ ถ้าว่าอันหน้าเอื้อยไปโชว์ขึ้นนำเครื่องพู้นเลยก็ โอ้ อันนี้เอื้อยตุ๊กตา ลาวเว้าเตอมื้อนี้ก็ ถ้าว่าสนใจก็เข้ามาทักค่ะ ถ้าว่า โอ้ มื้อนี้บ่เบิ่งดอก ลาวเว้าหลายมื้อนี้ ลาวคลิปลาวคือยาวแท้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอันนี้ เพราะว่าบ่จบจักเทื่อ กินกาแฟซื่อๆก็เอื้อยก็บ่เว้าเตอค่ะ ก็ผ่านๆไปก็เทื่อหน้าก็ทักกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ทักกันใหม่พ้อกันใหม่ก็บอกสวัสดีกัน ทักหรือบ่ทักก็บ่ทักทายหรือทักทายก็บ่เว้าค่ะ เอื้อยก็มีแต่บอกว่าเฮ้อ อั่น เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ มีความสุขกับวันใหม่นะคะ อันอยู่ทางบ้านเรามันก็เป็นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่น แต่ทางเรือนเอื้อยนี่มันเป็นอากาศเย็นค่ะ มันเป็นอากาศ อากาศอันเย็นเยือก เย็นละเยือกเลยค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศดีมื้อนี้ก็ได้ ก็เอื้อยก็สิบอกว่า อันดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ทำงานก็ให้มีความสุข แฮปปีกับชีวิตเนาะค่ะเนาะ เพราะชีวิตคนเรานี่มันก็สั้นอยู่เด้อค่ะ มันบ่ได้ยาวนานพู้นเลยก็ได้ อันภูมิใจกับสิ่งที่ตนเองมีค่ะ แล้วรัก รักษาสิ่งที่ตัวเองมีไว้เนาะค่ะเนาะ การอันครองชีพของเรือนกับอัน อันสามีภรรยาก็คือมีแต่ความสุขแม่นบ่ ลูก ลูกก็คือมีความสุขนะคะ ไปโรงเรียนบ่เกเรโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ เรียนให้จบค่ะ ถ้าอัน มันจะได้มีอนาคตที่งามๆแม่นบ่ พ่อแม่ก็เฒ่าไปแล้วก็คนยุคใหม่ก็ขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะ มันก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มีแต่บอกว่าดูแลตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็อันดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยก็สิบอกว่า มากินกาแฟกับเอื้อยมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ กินกาแฟอันคลิปใหม่ก็พ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ